โยสองแก้วค่ะ
ได้ครับ โอริโอสองแก้วให้นะพอผม
พี่คะทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
น้องมีปัญหาอะไรวะ
แต่พวกหนูมาก่อนอ่ะ
พี่พวกพี่นักเป่ากบอ่ะ เออ โอ้
เฮ้
ย
ย
เออ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย มีปัญหาอะไรวะ
เฮ้ยเป็นฮีโร่ไงวะ
แน่จริงตอนเย็นไปเจอกูอยู่
แน่จริงตอนเย็นเจออยู่ดม จะหมัดจะมวยจะคุยจะเหล็กอะไรก็มาไอ้สัส
เออ
เออ
ไอโชนแม่งอยากเป็นฮีโร่ว่ะ กูแม่งไม่ชอบมันว่ะ
มึงคิดว่ากูชอบเหรอ กูไปตีมันให้ดู
โอ้เก่งยังไงสัตว์
พวกมึงอ่ะมันกำกา
โอ้ย พอเขามาตีแม่งวิ่งหนีก่อนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าพูดงี้ขัดใจกู
อะไรอะไรอะไร
ขอโทษพี่
ว่ะ เดี๋ยวมึงโดนโกยเฮีย
เฮ้ย แม่งเอ้ยคิดมึงเก่งไงวะ ไอสัตว์ โอ้ มึงคิดว่ามึงเป็นฮีโร่เหรอไอสัตว์
โดน
เดี๋ยวมึงโดนเฮีย
ที่ทีมยโสอ่ะแพ้อะเพราะว่าพ่อมันยิงโทษไม่เข้า กูไม่ไหวแล้วอ่ะ ใครตี เออ ตัดเพื่อน เล่นแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยกูเองโชยกูโชย
โชยเอาไอ้โชน
ใจเย็นเพื่อนโชย
ไอ้โชนเหรอ
กูโชย
มึงโชนใช่ไหม
กูโชยไอ้หลับมึงโชนใช่ไหมกูโชย
เฮ้ยทำไมไอ้โชนแม่งเสียงแปลกๆวะ
เออว่ะ
มันหนีไปแล้ว
เฮ้ยมันไปเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยแม่
โชย
โอ้ยเฮียแล้วมึงมาอยู่ทำไมเนี่ยไอ้สัตว์
ขอโทษ
เป็นไรปะวะใครทำมึง
เดี๋ยวเถอะ
ใครทำมึงไม่สัตว์
ไอ้โชยโชน กูคือไอ้โชยแห่งช่องกุหลาบแดง
ครูแล้วนะคะ มามามาเร็วมา
เอาพี่โชนถ่ายรูปเป้เลยค่ะ
โอเคครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอ้า ขาวขึ้นนะเราเนี่ย
ก็ไม่หรอกค่ะ
เดี๋ยวพี่จะรอดูวันกิจกรรมนะ
อ้าวเด็กอาร์ตครูนี่
เอาครู
หน้าตาแบบเนี้ยจะอยู่ชมรมนี้ได้หรอ
เอาเฟย์เป็นอะไรอ่ะโอ้ยทำไมพูดงี้ เกิดอะไรขึ้นน่ะข้างหลังน่ะ พวกเธอน่ะออกไปเลยนะ ทั้งหมดเลย เฟย์อยู่ก่อนจ้ะ
มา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 อยู่ชมรมครูเร็วชมรมละครนะ
อยู่ชมรมนี้กันเถอะไหนๆพี่ชนก็อยู่ชมรมนี้
เราขอโทษนะเรื่องเมื่อวานอ่ะอ่ะเนี่ยนะเราซื้อมาเกินอ่ะเอาไปกิน
ใจนะ เดี๋ยวก่อนให้น้องคนนี้กินก่อนสิ ไปเถอะไม่อยากกินน้ำ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมึง
อะไร
ดูนั่นดิ
ใคร
โอ๊ย
น้องเฟย์เป็นไรครับ
สะดุดล้มอะค่ะ
เจ็บมากไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งไหม
เนี่ย
โอ้เอาถั่ว
กูใจรถหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกแม่เจ้าว่าเจ้าเฮ็ดหยัง
เลิศเลิศเลิศ
ป้อนเชียร์
น้ำมันนี่
ไปไหน
ไปกับเรามา
อะไรอ่ะพวกเธอจะทำอะไร
นั่งลง
พี่ชนหล่อน้ำก็ต้องสวย
เข้าใจไหม
ไปเปิดนะ ป้อนเชียร์พวกเธอจะทำอะไรฉันเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
แปลงโฉมให้เธอเองขอเป็นนะจ๊ะ พวกเธอจะทำอะไรฉันเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้
ขัดตัวจะได้สวยๆต้องสวย
ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้
นี่พี่ปิ่นมหกลูกวันนี้จะมาช่วยพวกเราแต่งหน้า เริ่มที่ปกกันเลยลูก เอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มาเดี๋ยวพี่จะแต่งให้สวย
ค่ะ
ไม่ได้พอใจอยากนะแค่ไม่พอดีใครง่ายนักไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feel และยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้เมื่อมีเธอมาคุยมาทักเหมือนลูก ศรคิวปิดยิงตรงมาปักหัวใจ สเปคฉันแบบไหน อ๋อรู้แล้วแบบนี้ ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุก
คุณอินครับ คุณอินไม่สบายหรือเปล่าครับ ปากทำไมเป็นซีดนะ
อ๋อ เป็นการแต่งหน้าแบบธรรมชาติของอินค่ะ ต่อให้ใครบางคน
ต่อไปเยอะหรือเปล่าคะ
นี่ น้องคนนั้นชื่ออะไรวะ คนไหนวะ คนนั้นน่ะ กลาง ใช่ ชื่อน้องน้ำมสี่ น่ารักว่ะ ชอบ เออชอบดิ น้องเขาน่ารักดีอะ
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจ จะเปิดเผยใจออกไป ให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง ทั้งที่ฉันก็รัก ทั้งที่ฉันก็รู้สึก แต่ส่วนลึกข้างใน
ครูพรจะไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ไปวันนี้ครับ เห็นผอเขาหาครูพละคนใหม่ได้แล้วนี่
ขอได้ไหมคะ
อ่ะ
อุ๊ย ขอใจได้รองเท้า
นั่นไงครับ ครูพละคนใหม่มาแล้วอ่ะ
แหมเร็วจริงๆเลยนะคะครูออน
มันแน่อยู่แล้วค่ะ
ครูพละคนใหม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโบ๊ทครับ
ครูพลรีบไปเถอะค่ะ เดี๋ยวจะตกเครื่อง อย่าขี่เรือ
ฮะทำอะไรอยู่อ่ะ
เอาของเราไปทำไมอ่ะ
อ่ะ นี่เบอร์พี่นะ ว่างปะ ข้าวกันเถอะไปะ ไป
ถ้าเธอถามว่าคิดถึงเธอบ้างหรือเปล่า
พี่โชนคะ น้ำมีอะไรจะบอกพี่โชนค่ะ ที่ผ่านมาที่น้ำพยายามทำให้ตัวเองดูดีขึ้นมาตลอด ก็เพราะพี่โชนค่ะ และน้ำควรจะพูดมานานแล้วก็คือ น้ำชอบพี่โชนค่ะ
ขอโทษนะน้ำ พอดีว่าพี่ไม่ชอบแมว แต่พี่ชอบหนู เป็นแฟนกับพี่ไหม
ว่าไงน้องสาวเอาไว้อย่าเปล่า baby Baby you know it's going down เอาละแล้วเอายาวไปละคืนเนี้ยสักเมีย baby แล้วน้องเอาไว้อย่าเปล่า You know it's going down.
ไหวปะเนี่ยก็ว่าเพื่อมีเด็กตายนอกใจปะเนี่ยใจไหมให้ชอยาให้มันเดียถ้านายอยากไปมาสาวไซด์ชิล
ไหนอะ
Baby girl ต้องสเปคยังมวยไปพับปิดไฟสว่างยังสวยฮะเธอรู้ดิผมมองอยู่ใน after the club what you gonna do น้องไหวมาละแฟนไปไหนนั่นล่ะทองหล่อเอกมัยไปต่อไหนปะครับอยู่บน floor all night baby ยอมมาไทยคุณเป๊ะหน้าใสแบบว่าไหนเลย